Sun Sport Shop ร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกม Roblox และบริการกดผลและเติมพาร์ทในราคาถูกมากนะฮะแถมยังมีบริการเติมเกม Valorant ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire อัปเดตกิจกรรมนะครับที่ทุกคนไม่รู้แน่นอนนะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมนะครับรับ skin ปืนฟรียกเซิร์ฟนะครับซึ่งมันเป็นกล่องนะครับก็พี่บอมไม่รู้ว่ามันอัปเดตมาเวลาไหนนะครับแต่ตอนที่พี่บอมอัดอ่ะก็คือมันเป็นเวลาประมาณสักประมาณ4โมงนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนจะสงสัยแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อเหมือนแบบว่าเฮ้ยคุณครูครับผมมาครับอะไรประมาณนี้นะครับกิจกรรมเช็คชื่อรูปแบบใหม่นะครับรับกล่องเสบียงเช็คชื่อได้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปแล้วถามว่าเฮ้ยพี่อู้ skin ปืนเยอะมากๆเลยนะฮะเราจะรับยังไงใช่ไหมครับก็เหตุผลตรงนี้นะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับผมก็เข้ามานะทุกคนกดที่กิจกรรมก่อนแล้วก็มาดูที่หน้ากิจกรรมนะครับตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วก็มาดูที่ประกาศนะครับมันจะมีที่เขียนว่ากิจกรรมเช็คชื่อรูปแบบใหม่นะครับให้ทุกคนเข้าไปนะฮะแล้วมันจะเขียนแบบว่านี่ที่ซ่อนของคุณไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับถามว่าที่ทำไมผมเขียนอย่างนี้ล่ะไอดีทำไมผมเขียนอย่างนี้นะครับทุกคนดูรายละเอียดนะครับ พี่บอมจะอธิบายง่ายๆก็คือ ใครที่เข้ามาแล้วได้ skin ปืนฟรีก็คือ GM สุ่มแจกนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมพิเศษที่มีโอกาสพบเจอไอเทม rare นะครับ2ในแต่ละครั้งกิจกรรมจะเปิดตามช่วงเวลาที่กำหนด 3 เมื่อสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมไม่สามารถเข้าที่ซ่อนได้ 4 กิจกรรมนี้จะสุ่มออกให้กับผู้เล่น เป็นผลให้กับบางผู้เล่นไม่เห็นกิจกรรมนี้โดยเฉพาะพี่บอมนะครับใครเห็นหน้ากิจกรรมนี้นะแสดงว่าเราคือผู้โชคดีนะครับ พี่บอมไม่ได้มีรหัสเดียวนะครับเดี๋ยวพี่บอมลองรหัสอื่นดูนะครับขอล็อกอินก่อนนะครับก็ตกลงไปเลยนะครับก็เดี๋ยวจะลองเข้าแบบว่า ID อื่นๆให้ทุกคนดูด้วยนะครับ นะครับอันนี้นี่ไม่ใช่ ID นี้ไม่ใช่ละนะครับเดี๋ยวขอเข้า ID อื่นนะครับให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าได้ไหมนะครับจะยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็พี่บอมมีเยอะ ID นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ID นี้ ID นี้อะไรจะได้ ID ไหนนะครับเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับเนาะโอเคพี่ลองเข้าอีก ID หนึ่งดูนะครับเป็น ID ไก่เลยแหละนะครับมาเดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับมานะครับแล้วก็กดที่ประกาศแล้วก็เข้าไปครับ ฟุบที่ซ่อนของคุณไม่มีอะไรน่าสนใจเฮ้ย ใช่เหรอครับเจมส์นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับกิจกรรมเช็คชื่อนะครับก็ ID ของใครนะทุกคนที่ขึ้นแล้วก็เข้าไปนะครับสามารถรับไอเทมได้เนี่ยแสดงว่าโคตรโชคดีเลยนะทุกคนพี่บอมไม่ได้ว่ะทุกคน นะครับ ไม่ได้จริงไม่ได้จริงนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับพี่บอมกลับมา ID หลักละนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับก็ เป็นว่านะครับถ้าข้อมูลตรงนี้พี่บอมผิดพลาดนะเดี๋ยวพี่บอมจะเสริมให้ละกันนะครับอันนี้คือแบบว่าเห็นแล้วก็รีบอัดมาให้ทุกคนเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นกิจกรรมที่ ทุกคนควรจะได้รับใช่ไหมซึ่งพี่บอมอ่ะไม่ได้ต้องการอะไรมากอยู่แล้วแต่ก็อยากให้แบบหลายๆคนได้นะครับใครได้นะยินดีด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมเหมือนแบบสุ่มแจกอะทุกคนนะครับเนี่ยกิจกรรมเช็คชื่อรูปแบบใหม่เนี่ยรับกล่องเสบียงเช็คชื่อได้ทุกวันนะครับให้เราเข้าเกมได้ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปนะครับวันนี้แหละวันที่พี่บอมอัดเนี่ยแต่วันอื่นๆพี่บอมไม่รู้ว่าต้องเข้าเวลาไหนนะครับทุกคนต้องขยันเข้าเกมนะครับนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนจะแบบว่าต้องเข้าเกมหรือเปล่าแล้วก็คลิกมาที่ตรงที่ประกาศแล้วก็หน้าแรกนี่แหละอันแรกเลยนะครับเนาะกิจกรรมเช็คชื่อเนี่ยรูปแบบแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะถ้าของทุกคนขึ้นในรูปแบบไหนนะครับนะในรูปแบบอื่นนอกจากที่บอมเนี่ยก็คือคนนั้นน่าจะเป็นกล่อง skin ปืนแล้วได้ skin ปืนนะครับ นะฮะน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งวันนี้พี่บอมไม่มีโอกาสได้แน่นอนนะครับต้องรอวันพรุ่งนี้ถ้าพี่บอมได้ก็คือจะลองมาเปิดให้นะครับเนาะตรงนี้นะก็เป็นกิจกรรมที่เขาอัปเดตมานะครับเป็นวันนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าอัพกี่โมงน่าจะประมาณสัก3 โมงนี่แหละผมไม่น่าผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันอะไรแบบคืบหน้าหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพี่บอมจะมาบอกให้แต่ทุกคนลองเข้าไปดูก่อนนะครับตอนนี้คือรีบเข้าไปดูนะครับเผื่อเราได้ skin ปืนฟรีนะครับเอาไปเลยนะครับเนาะ GM แจกฟรีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่ามีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Tbom Channel คนนี้ด้วยละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายและสวัสดีครับ